Oppo A17k เปิดราคาในประเทศไทย 4,499 บาท ชูจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และพร้อมฟีเจอร์เพิ่มแรมได้ด้วย 4 กิกบนบอดี้กันน้ำนะครับ งบน้อยก็ flip ได้ เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Nokia 2780 Flip โทรศัพท์มือถือพับสุดคลาสสิกรองรับเครือข่าย 4G LTE และ GPS ในตัวในราคา 3,400 บาทเท่านั้น ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุด Oppo ประเทศไทยได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือน้องใหม่ตระกูล A Series นะครับ คือ Oppo A17k กับราคา 4,499 บาท Oppo A17k มีจุดเด่นเรื่องแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลย พร้อมกับฝาหลังแบบเป็นประกายนะครับ รองรับคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน IPX4 นะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง และกล้องหลัง AI นะครับ 8 ล้านพิกเซล Oppo A17k ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio G35 จับคู่กับ RAM 3 GB เทคโนโลยี RAM Expansion นะครับ ให้ RAM อีก 4 GB ROM 64 GB กับ micro SD card 1 TB ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีหน้าจอติ่งทรงหยดน้ำครับที่เรียกว่า Colorless Display 6.56 นิ้วความละเอียด HD+ นะครับ Oppo A1K A17k ตัวนี้นะครับมีเปิดราคาในประเทศไทยมีทางการแล้วอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับ หรือมีตัวเลือกอยู่ 2 สีด้วยกันได้แก่สีน้ำเงินเข้มนะครับ Navy Blue แล้วก็สีทอง Gold นะครับ Oppo Brand Shop ทุกสาขาวางจำหน่ายแล้วสามารถไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะสำหรับตัว Oppo A17k ช่วงนี้มีโทรศัพท์มือถือ Flip เนี่ยกำลังมาแรงนะครับ ฉุดไม่อยู่จริงๆ อย่าง Galaxy Z Flip 4 ขายดีเทน้ำเทท่าเลย นอกจากสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยยังมีfeature phone ที่ flip ได้ด้วยเช่นเดียวกันอย่าง Nokia 2780 Flip นั่นเอง Nokia 2780 Flip นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอ TFT ขนาด 1.77 นิ้วพบฝาพับนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าจอเพียงแค่ 2.7 นิ้วเท่านั้นเองเป็นหน้าจอด้านใน ในลักษณะของการใช้นิ้วโป้งแบบปัดเปิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้งานได้ง่ายนะครับ มีกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซลพร้อมกับไฟแฟลชมาให้สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ KaiOS 3.1 นะ ภายในมาพร้อมกับ Qualcomm 215 นะครับ Mobile Platform 4G Voice LTE วิทยุ FM RAM 4 GB นะครับ โดยเขาจะภายในเยอะเกินนะครับ 512 GB เพิ่มสามารถเก็บเพลงได้เยอะแหละประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเมมที่เพิ่มได้ถึง 32 กิกนะครับ ผ่าน micro SD card ตัวนี้รองรับรูหูฟัง 3.5 มิลด้วยนะครับ Nokia 2780 Flip นั้นรองรับ Wi-Fi 802.11 นะครับ 2.4 GHz ดาวเทียม GPS ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ แบตเตอรี่ผ่าน USB Type C 14500 1,450 มิลลิแอมป์นะครับ standby ได้ยาวนาน 19 วัน Nokia 2780 Flip นั้นมี 2 สีได้แก่สีแดงและสีน้ำเงินครับ เบื้องต้นวางจำหน่ายที่สหรัฐอเมริกาก่อนนะครับ และรุ่นนี้จะวางเข้าในไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 90 ดอลลาร์หรือประมาณ 3,400 บาทเท่านั้นเอง เบาๆจริงๆราคานะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย